ก็สวัสดีครับวันนี้เอ๋อุปกรณ์ประกอบอาชีพ มาแนะนำ การจุดนะครับ เขาเรียกว่าเตาสเต็กหรือเตาขนมเบื้องนะครับ แบบนี้นะครับจะมีแผ่นข้างหน้านะครับ คำเตือนนะครับ ผมอย่าเอาไปทำเล่นกันที่บ้านนะครับ การจุดการปรับอะไรก็ผมจะบอกให้คร่าวๆนะครับนี้เป็นตัวเปิดปิดนะครับหรือว่าจะปรับตัวนี้ก็ได้ ปรับความแรงปรับความเบา แก๊สออกเยอะแก๊สออกเยอะตัวนี้ปรับอากาศ มันก็เหมือนเตาอบของผมนะครับ ถามว่าเชี่ยวชาญไหมไม่ครับ แต่ก็พอ เชื่อได้นะครับเวลาจุดเราก็จุดอย่างนี้เลยนะครับ มันก็พยายามไล่ไปก่อนนะครับผมเปิดนะครับเปิดนะครับ เปิดไปก่อนนะฮะเปิดหัวนี้ปุ๊บ แล้วก็จุดได้เลยนะครับผม ปุ๊บ ขนหายไปแล้วหนึ่งเส้นจริงๆต้องใช้ปืนจุดนะครับ นะครับผมมันจะสม่ำเสมอ เนี่ยถ้ามันไม่จุดแล้วก็เอาปืนจี้ตรงนี้ครับมันจะติดนะ ถ้ามันไม่จี้ก็ได้ครับนี่ปรับไฟปรับอากาศขึ้นไป อากาศเข้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะจุดอีกข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งนะครับ ผมถ่ายมือเดียวนะขออนุญาตครับผม ปุ๊บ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  อย่าไปทำเองที่บ้านนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแล้วเราก็ปรับไฟแค่นั้นนะครับ อยากได้ประมาณไหนแค่ไหน เอียงได้เอียง เนี่ยประมาณนี้แหละครับปรับอากาศเข้าไป นี่ครับมันจะปรับได้ครับสม่ำเสมอแค่ไหน อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆที่ประกายไฟเขาใช้กันอ่ะจะเป็นประกายส้มๆเนี่ยนะอย่างแบบนี้แหละครับ เขาจะไม่ใช้แบบให้มันแรงขนาดนี้ อย่างนี้มันแรงไปนะครับ เห็นไหมครับปรับตัวนี้ก็ได้ปรับอากาศชิด แล้วก็ปรับตัวนี้ อืม มันก็ใช้จะเปลวประมาณนี้นะ อืมเห็นไหม อืมนะครับ ทะเลเพลินกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะจุดประมาณนี้นะครับผมราคาก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับเครื่องแต่ละเครื่องนะครับขนาดเล็กๆสุดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ค่อนข้างจะอันตราย ปิดมันก็ปิดนะครับ พยายามเลี้ยงให้มัน balance เท่ากันนะครับ ก็จะ สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้ปืนนะครับเนี่ยมันมีรูให้ปืนอยู่แต่ผมไม่มีไงผมใช้ไฟแช็ก มือครับผมหายไปแล้วครับผม ก็นะครับขอบคุณมากครับผมติดตามนะครับ ก็ราคามันก็ผมจะบอกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปบอกอีกทีดีกว่าอันนี้มาบอกแค่แนะนำก่อนนะครับ จุดยังไงอะไรยังไงนะครับก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ